สวัสดีค่ะนะพบกับโค้ชพี่นิดอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นิดก็จะมานะพี่นิดก็เป็นแม่ค้าออนไลน์นี่แหละจ้านะ ก็เลยหันตัวเองมาเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ก็เป็นเจ้าของธุรกิจเองนะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยจ้านะคะ ด้วยจ้าพี่น้องนะคะ ผู้ใดได้เห็นไลน์นี้เนาะวันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของการออมเงินนะคะสำหรับใครที่ ออมเงินไม่อยู่สักทีนะทำไงให้ถึงออมเงินให้อยู่หมัดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาฝึกตัวเองไปด้วยกันค่ะนะคะเพื่อนๆมาฝึกด้วยกันเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันเนาะเพื่อนๆอ่ะนะคะก็ติดตามกันได้นะจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการออมเงินโดยตรงนะคะ เพื่อนๆนะคะ เคยออมเงินไหมคะ หรือว่าใครที่มีเงินเก็บอยู่แล้วนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ในการเก็บออมได้นะคะเผื่อจะเป็นความรู้ให้พี่นิดไปแบ่งปันผู้อื่นด้วยค่ะ จากประสบการณ์ตัวเองที่เคยออมเงินมาได้นะหลักสูงสุดที่ผ่านมาหาเงินเก่งมากนะคะ ตั้งแต่ทำงานโรงงานก็เก็บเงินนะ ก็ได้เยอะจนซื้อทองเองได้ ซื้อทีวี ซื้อโทรศัพท์เองได้นะคะ ที่เคยทำงานโรงงานมามากกว่าสี่ปีนะคะทำงานทอผ้าเนาะอ่ะนะ เคยทำงานอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เคยทำงานด้านการบริการมาก่อนมากกว่าสี่ครั้งนะคะ ก็ครั้งละปีค่ะออกนะคะ มีเหตุผลที่เราต้องออกแล้วก็เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เราก็ไม่ไปทำที่อื่นเพราะว่ากฎระเบียบที่อื่นมันไม่เหมือนบาร์บีคิวเนาะ เราก็เลยเปลี่ยนเก็บเงินได้สูงสุด สองหมื่น กว่าบาทนะคะ ไปเปิดบัญชีประจำค่ะนะคะ แล้วทำอยากเก็บยังไงนะคะ ไปเปิดบัญชีประจำถึงทำให้เรามีเงินก้อนสำหรับเพื่อนๆอยากมีเงินก้อนนะ ที่ที่ใครเก็บเงินไม่อยู่เลยค่ะ มันเป็นการเก็บเงินเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวินัยของตัวเองล้วนๆค่ะนะ ที่เราจะควรฝึกตัวเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นจากจิตใต้สำนึกของเรา <coughs> ใช้เสียง <coughs> ด้วยความที่ไม่ได้ใช้เสียง เดี๋ยวพี่จะหาเปิดเพลง ที่มันเป็นเพลงเบาๆเพราะๆให้ทุกคนนะ ได้ทุกคนเอาโปรแกรมจิต ให้เราโปรแกรมจิตตัวเองว่าต่อไปนี้ เราจะจดรายรับรายจ่ายค่ะ เราจะจดรายรับรายจ่าย แล้วเงินที่ที่ผ่านมาเนี่ย จะมีวิธีที่เราเคยไปเรียนรู้กับครูกับในครูในช่อง YouTube มานะคะ ทุกคนในเรื่องของการเก็บเงิน หนึ่ง เราจดรายรับรายจ่ายค่ะ แล้วก็ตั้งเป้าในการออมเงินเลยค่ะว่า วันนี้เราออมเงินในครั้งนี้เราจะออมไปเพื่ออะไร
ทำงานช้า เพราะคุณไม่มีแอป มันจะทำความสะอาดขยะในโทรศัพท์ของคุณ ทำให้
เดี๋ยวพี่จะ โอ้ยเพลงกระไดพี่น้องเฮ็ดหาก่อน ลูกใช่ เขาโหลดอะไรมาเยอะแยะไม่รู้อยากล้างขยะให้เขา มันมีไฟขยะด้วยเนี่ยพี่น้อง พอมันไปซ่อมให้มันรอบนึงละ อืมมาเลยเพื่อนๆอืม เดี๋ยวคอยเห็นมันเดี๋ยวตุ่นไม่อยากให้มันเป็นอีหยัง ลบ เดี๋ยวเอาก่อน นี่ไง แอปล้างขยะ แบบไหนก็ได้ ให้เราจดรายรับรายจ่ายค่ะนะ พาทำเลยวันนี้นะเก็บเงิน เพื่อ อิสรภาพ ทางการเงิน หนึ่งเพื่อนๆจดเลยค่ะนะคะ ข้อที่หนึ่งลงทุนเก็บเงินไว้ลงทุนค่ะ ลงทุนขายสินค้าออนไลน์ เพื่อนๆจะขายอะไรนะคะเพื่อนๆก็ระบุด้วยนะคะ สมมติว่าขายสบู่เนาะขายสบู่ ทับทิม หนึ่งสี่แสนห้า หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหรือสองพันกว่าบาทหรือหนึ่งพันห้าสิบบาทเพื่อนๆก็เขียนเลยค่ะหนึ่งพันห้าสิบบาท เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะ ก็เก็บเลยค่ะทีนี้หรือเพื่อนๆอยากเก็บเงินสอง เพื่ออนาคตใช่ไหมคะ เพื่ออนาคต เพื่ออนาคตเนี่ยเพื่อนๆจะเก็บไปไว้เพื่ออะไรคะอันดับแรก ก็หลักๆคือต้องให้คนลงทุนนะคะเออนะถ้าคุณลงทุนนะคุณอยากได้เงินก้อนอย่างเงี้ยในหนึ่งปีเนาะอยากลงทุนหลักหลากหลายหมื่นก็ไว้ลงทุนนะคะ ลงทุนด้วย แล้วก็ ให้แม่บ้างแหละนะ ให้แม่หรือ ใครมีหนี้ก็ไว้ปลดหนี้อ่ะ สาม เอาไว้อะไรอีก เพื่ออะไรนะที่คุณอยากได้อ่ะ ที่มัน มีอิสรภาพทางด้านการเงินพอเราพูดคำว่า ปลดหนี้ใช่ไหมที่เหลือก็บอกอย่าไม่ต้องไปคิดถึงหนี้แล้วยิ่งคิดถึงหนี้ยิ่งมีหนี้เพิ่มขึ้นแต่ให้เราคิดหาทางหาเงินให้รู้สึกว่าเราอ่ะต่อไปนี้เราจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บแล้วต่อไปนี้ชีวิตเราจะไม่ไม่มีละนะ ไอ้คำว่าหนี้นะไม่เอาแล้วค่ะ มีแต่คำว่ามีเงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นนะคะ ให้เราสั่งจิตใต้สำนึกใหม่ เราเก็บเพื่อ เรียนนะเรียน เพื่อเรียนรู้ คอร์ส ฟรี ฟรี เรียนรู้คอร์สฟรีหรือไว้ทำบุญ ทำบุญทำทานอ่ะ ห้า เก็บไว้เพื่ออะไรอ่ะประกันชีวิตเหรออ่ะใครอยากได้ประกัน ออมทอง หรือว่าซื้อสลากกินแบ่ง อสังหาริมทรัพย์สร้างบ้านเหรอ อสัง สมมติว่า คุณอยากจะมีบ้านให้คนเช่าอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ไปเรียนรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์เลยว่าเฮ้ยเขาต้องใช้เงินเท่าไหร่นะในการสร้างตึกสร้างหอบ้านให้คนอยู่เนี่ยนะเราก็ไปเรียนรู้แล้วก็เก็บเงินไว้เนี่ยนะ หกนะคะเออลืมเขียนรายจ่ายที่แต่ที่แรกเนาะ รายจ่าย ในบ้าน เราจะได้สบายใจไงว่าเฮ้ยวันนี้เราจะซื้ออะไรก็ได้นะถ้าเรามีเงินเพื่อรายจ่ายค่ะเพื่อนๆ เราก็เขียนเลยหกรายการนี้ เราจะเก็บ เริ่มเริ่มเลยค่ะเริ่มสักเอาไว้ไว้ลงทุนก่อนก็ได้ค่ะ ไว้ลงทุนแล้วก็ไว้ให้ตัวเองค่ะ หรือเราเขียนอย่างนี้เลยออมสินตรงนี้ที่เราจะเก็บเนี่ยจะเก็บไว้ให้ตัวเองนะ เพื่อนๆก็เขียนใส่กระดาษเลยว่า ออมสินที่เราจะซื้อมาเนี่ยเก็บเนี่ยเก็บไว้ให้ตัวเองค่ะ เพื่อ จะ ได้ มีรายได้ มากขึ้น จะได้รอด ได้รวย รวยในที่นี้แต่ละคนไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากได้เงินเท่าไหร่ไม่เท่ากันเนาะ ความรวยของเรารวยอาจจะมีเงินแค่แสนสองแสน พอเลี้ยงดูครอบครัวไม่ได้ไปเดือดร้อนใครก็สบายใจแล้วนะหรือบางทีบางคนอาจจะมีอยากเป็นล้านสองล้านสามล้าน เออหรือบางคนอยากจะมีธุรกิจยิ่งใหญ่ก็ต้องเอาเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ย นะ แต่ให้เราลดความโลภความอยากความโกรธความหลงด้วย จะทำให้เรามีความสุขค่ะพอให้เราภูมิใจยกตัวอย่างเช่นวันนี้เรามีอยู่เท่านี้เราให้เรามีความสุขแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีอยู่ฮะเราหาเงินได้หมื่นกว่าบาททุกเดือนแต่เรากลับว่า มันใจเราไม่พอใจอ่ะ มันไม่มีความสุขอ่ะเงินที่หามาได้มันก็จะไม่อยากอยู่กับเราแล้วเราก็ไม่มีความสุขที่จะให้ใครหรือจะเลี้ยงดูตัวเองหรือเลี้ยงดูครอบครัวมันก็จะไม่มีความสุขค่ะนะได้มาก็ดีใจจ่ายไปก็ดีใจก็รู้สึกว่าจ่ายไปขอให้ไหลมามากกว่าที่จ่ายการลงทุนในครั้งนี้จะทำให้เราสุขภาพดีผิวพรรณดีนะ แล้วจะทำให้เรามีรายได้มากขึ้นมากขึ้น ให้เราคิดแบบนี้นะถ้าอยากรวยต้องกล้าลงทุนกับการลงทุนกับความรู้ลงทุนกับการขายสินค้าออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะเป็นทางที่หาเงินได้ง่ายมาก ทำควบคู่กันได้ทุกอาชีพไม่ต้องแบบลำบากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เพื่อนก็ลองนะคะลองเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำดูนะคะขอคนที่อยากทำด้วยกันจริงๆเราไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะอธิษฐานจิตขอพรองค์พ่อเนาะให้ ส่งลูกค้ามาเยอะส่ง ลูกค้าที่อยากจะกินอยากจะใช้แล้วก็อยากจะมาขายด้วยกันเนาะอ่ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ใครสนใจก็นะ เอาความรู้นี้ไปทำดูนะคะ ลอง ลองฝึกตัวเองค่ะ นะ ฝึกให้ตัวเองหาทางหาเงินได้มากขึ้นนะ แล้วก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันเก็บเงินได้นะ ฉันเก็บได้ทุกวันนะ เก็บได้มากได้น้อยก็เก็บ หรือไม่งั้นเพื่อนๆก็ลองไปหาออมทองในห้างก็ได้นะ อ่ะ ออมทองในห้างที่เขานะ ที่คุณเห็นห้างนี้อยู่นานละหลายปีก็ไปถามเขารับออมทองไหมอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ไปถาม แล้วก็เอาเงินแบ่งไปออมทองทุกวันทุกวันเพื่อนๆก็จะมีเงินก้อนแล้วล่ะ หรือใครอยากได้ทองมาใส่ก็ไปออมค่ะนะ ไปละจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย